Chili.
เดี๋ยวจะโอ้โอ้อ๋อนึกว่าจะให้เด็กลูก <laughs> เผ็ดพริกเผ็ดนะ
อ๋อเปล่าค่ะคุณเนาะ
จะบอกให้
Olivia.
ต้องเตือนก่อน
Should I have Abby on my lap?
Yeah.
กินก่อน
Olivia, say hi to the camera.
กินอะไร เอาเงี้ย
ไม่กินอันนั้น
Yeah.
หนูไม่กินนี่เหรอ เย็นหมดแล้วนี่ เดี๋ยวแม่กินเองก็ได้
ว่าจะให้หนูกินอันนั้นทำไม
แม่กินเองก็ได้
กินเนี่ยของโปรดเลย You're not even in there.
It's okay, Kiki.
สามีพี่ก็กินไปแล้วอะดิ นู่นแหละไปนั่งนู่นแหละ ที่ร้านเอาขนมจีนอีกไหม No ก็กินไปเมื่อกี้นะพอกินอิ่มปุ๊บเธอบอกอีกห้าทีถึง
อืม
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 เดี๋ยวจะ
This is good.
อร่อยพี่
ส่ง ส่งวิดีโอให้
อร่อยค่ะ รสชาติเหมือนเมืองไทยเลยเนาะ
เหมือนไหม
อืม
กินเยอะ
Oh, Abby.
แซ่บ อร่อย อร่อย
กินอาหารไทยเป็นกินอาหารไทยเป็นไหม สามีอ่ะ
เป็นค่ะ เป็น
เหรอ
ก็พาไปเมืองไทยสองทีละ
อืม เริ่มเปิดเบา
Look, say hi. <laughs> I don't know if you can get in the camera.
ๆลูกอีกหน่อย ชอบกินผัก เด็กกินกินสตรอสตรอเบอรี่เคเว่นให้น้องสตรอเบอรี่เอาไหมเอาไหมสตรอเบอรี่
Oh, wow.
กินไหมล่ะกินผลไม้ไหม แต่ลูกลูกอ่ะ
You want some? You say thank you, Olivia. Thank you.
ขอบคุณนะครับ
ชอบเหรอ ฮะ
ชอบไม่ชอบก็มาข้างหน้าหมดแล้วพี่
อ่ะเคเว่นไม่อยู่ในแคมราเลยเคเว่นก็บอก
อืมเควิน
ไม่เป็นไรเออเคเว่น
นี่ไงเควิน
เคเว่นนั่งไม่ถึง ลูกนั่ง เคเว่นนั่งนี่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนถามหานะ
แฟนเพจถาม จับมาดิ จับมา
ทำอะไร
จับนี่
เชวางนี้
อืม น้องทำขนมจีนอย่างเงี้ยไม่ไม่รสชาติมันไม่ออกมาอย่างเงี้ย มันจะแบบ
เป็นไง ยังไม่ เออ งั้นอะแจ่ม
อ้าว
perfect
อยากกินนี่
พี่ทำน้ำพริกเองไหม พี่ทำน้ำพริกเองปะ
ทำเอง
อ๋อ
ทำเนี่ยนะทำเองหมด ไม่ได้ซื้อ
ว้าว
ก็ตำแค่เอาไปต้ม แต่ว่าน้ำยากะทิเนี่ยเธอต้องอย่าอ่อนกะทิ ถ้าเธออ่อนกะทินะ มันจะไม่อร่อย
Kiki, Abby likes it. Abby?
ชอบไหม
ชอบ
เหงื่อออก
นกจะใช้กระป๋องไงคะ มันก็มันมันถึงรสชาติไม่ออกมาอย่างเงี้ย
ฮะ
ถ้านกใช้กระป๋อง red curry paste ไม่ได้ใช่ไหมต้องตำเอง
ไม่ได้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 
Two feet off your table.
ข่าตะไคร้
พี่ทำไข่
ก็ลงคลิปไปเลยลงคลิปไปแล้วนี่หว่า
Yeah, I
อ๋อ
ไม่เคยทำ
know.
เออฉันไม่บอกนะลงคลิป
ไม่เอา
It's yummy food, isn't it?
ไปแล้ว
มันมัน
Very yummy.
too much work
perfect
Ooh, ooh. Um, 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 um.
อืมกินกัน
Mm, mm, mm.
อันนี้อร่อยไม่กินนะ
Mm, mm, mm.
สามีพี่เขาไม่ค่อยพูด ขำเห็นกล้องเลยตกใจเป็นลม
พี่น่าจะดู แรกๆยังเข้ามาอยู่นะเดี๋ยวเห็นก็พี่เขาไปเลย
ลืมถ่ายไปลืมถ่ายวิดีโอไป
พี่เขาชื่ออะไร
เจี๊ยบ
พี่
เจี๊ยบ
พี่เจี๊ยบ พี่เขามีชื่อภาษาอังกฤษไหม
นี่
<laughs> Yum.
มีแต่ภาษาไทย
Here, let me rub your face a little bit.
อีกนิดนึง
Okay.
แต่พี่เขาเกิดที่นี่ใช่ไหมคะหรือโตที่นี่
อยู่ที่นี่แต่อายุสิบสองอะ
อืม
อะไรลูก
Um, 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 um. Um, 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 um.
นกก็มาที่นี่ตอนอายุสิบ
Mmm.
สิบครึ่งค่ะ
Yummy.
อืม
ปีเก้าศูนย์
Let me steal some of the cucumber here, Abigail.
มาอเมริกาอพยพมา
Is that okay for Abigail?
อืม
ถึงมีแม่มีพ่อ
อืมอร่อย มาตั้งแต่สิบขวบเหรอ
ค่ะสิบขวบ ตอนอายุสิบสิบปีครึ่ง รุ่นน้องเควิน
What?
I came here when I was your age.
Eight, five, what?
มาอยู่นานมาก
I forgot.
นานมาก
I forgot.
I came I came to U S when when I'm like close to your age, like ten, ten and a half.
Mmm.
I'm eleven.
Hmm?
I'm eleven.
Yeah, a little bit. Eleven is uh is a big deal. So what grade you in now? Sixth grade?
How about this one? You wanna eat that one or should Daddy eat it? No? You don't wanna eat it? You okay, buddy?
ช่องพี่พูดภาษาอังกฤษได้ ไหม
You're okay.
ได้
Let's steal some noodles. Is that okay, Olivia? One for Abby. Just this one. Let's see if she likes it. No?
พี่จะพูดภาษาอังกฤษไม่ เก่ง
Can you pick one for pick one for me to give to Abby? Whoa, whoa, whoa. You're okay, buddy.
Do you have any Thai friend?
Yeah.
I have one, but like a long time ago.
Hey, Olivia. Olivia, can you pick a noodle for Abigail?
And two years ago.
You you speak Thai pretty good.
Can you pick a noodle for Abigail? That's a strawberry.
That's Guardian นะ
Olivia, can you pick a noodle?
เรา Guardian ปะ
Pick a noodle for Abby.
ไปใหม่จากการเดียน
Just one noodle, yeah.
ถ่ายมัน อ่าเฟซบุ๊กแล้วไง
Oh, that's good. Oh, thank you. Thanks, Olivia. Oh, that's my napkin, Abby.
แซบเลยพี่แซบแซบแซบ
That's yucky. Here. Some yummy noodles for you to eat.
แล้วพี่มา
เลี้ยงลูกเก่งมากสามีเธอเลี้ยงลูกเก่ง ดีแท้
น้องโดนประจำอ่ะ
มา
ก็เขาอย่างแม่เพื่อนอะไรก็บอกมีแต่ให้แฟนเลี้ยงลูกตัวเองไม่เลี้ยงลูก
Abby, look.
เขาชอบเด็กค่ะ พี่
Um, nom, nom.
เห็นกินไปเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเที่ยวพาเดี๋ยวห่อไปกินด้วยนะห่อไปด้วย
พี่เรียบร้อยอะถ้าถ้าถ้าเพื่อนพี่แฟนแฟนเป็ดพี่เขาไปดูช่องนกเขาคงแบบหัวใจวาย
อืม
เพราะนกจะแบบสไตล์แบบตองตองบ้าบ้าพี่ก็ดูใช่ไหม
ดูฟังทำกับข้าว
How's food?
It's good.
Very good.
Yeah? You
Yeah.
เบียร์ ไหมคะสามี
like Italian food?
กินแต่ว่าไม่ไม่ส่วนใหญ่กินไวน์ยี่ห้อนี้
อ๋อ
ก็
ถ้าไวแดงหรือไว
Who's a who's a designated driver?
เราเรียก ไวน์ใส่ทำ กับข้าว
Yes.
Okay. Well, one beer is fine, right?
ที่รัก นั่งยัง
Oh, you recording?
อืมนั่งดิ
We have to blur them out in post-process.
We can blur you out.
หนีไปเลยดูสแกมากเห็นกล้อง
เราเราสามารถเบลอได้ไงรูป
คนต้องทำเก่งวะถึงว่าเบอร์อะ
Mm. You want more of those noodles, Abby? Okay.
อืมอ่า
Let me get one for you.
มันจะมีกลิ่น
Here we go. Here we go.
กลิ่น เขียว
Yeah, I know, I know.
มันก็เหมือนถั่วแหละ
There you go. Ooh. Yummy.
เหมือนไหม
Mm-mm.
ไม่ค่อยค่ะถั่วอร่อยกว่าเยอะค่ะ
Mm-mm-mm.
ถั่วงอกพี่ก็ทำเองใช่ไหม
อืม
Yummy, yummy food.
เคเว่นไปแล้ว
เควินไปไหนแล้ว
Yeah.
ย้ายไปย้ายมาแล้วคนดูเวียนหัว
You're, you're okay, buddy. You're okay.
เป็นอาทิตย์ที่กินขนมจีนสามวันมาแล้วสามกินมาแล้ววันจันทร์กินกับเพื่อนเพื่อนอยากกินอ่ะทำวันพฤหัสหรือวันพฤหัสกินกับเพื่อนอีกคนนึงเขาอยากกินน้ำยาปูอ่ะสามสามวันอาทิตย์นี้กินขนมจีนสามวันแล้ว
นกนกดูหมดค่ะ
Eat the noodle.
อืม
แต่น้ำน้ำแกงพี่อร่อยเนาะ
Well, I'm sorry, Kiki. I failed.
ไม่ว่าเดี๋ยวค่อยเก็บบอกกินอิ่ม แล้ว
She dropped the noodle on her dress.
พี่เราก็เสียงมันมาจากไหนอะมัน capture หมดได้เหรอ
ได้หมดเลยเนี่ยเสียงชัดเปี้ยชอบใช้มือถือทำก็ไงสะดวกง่ายดีถ้ากล้องแบบโธ่เป็นงานเป็นการมากเลยอะ
เหรอ กล้องนกเหรอ
อืม
ก็นกดูของพี่แล้วนกก็มาเปรียบเทียบแล้ว เอ๊ะทำไมของนกก็คิดว่า
Hey, Olivia. Bud.
ถ้าพี่ถือไปซูเปอร์แล้วถือ
พี่
กล้องนี้ไปนะ
Why don't you put the noodles back in your plate, please?
รับรองคนในซูเปอร์จะต้องหันมามองฉัน เป็นตาเดียว
Yeah, they're all falling down, bud.
หมด
ก็ก็นกชอบไปเทนนิสไงนกก็ถือไปด้วยใช่ไหม
เธอถือกล้องเนี้ยนะไป
อืม
โอ้ my god อืม
แล้วเพื่อนคนอื่นเขาก็จะแบบเอา paparazzi paparazzi อะไรอย่างเงี้ย
มันเป็น
ก็นกไปถ่ายครั้งหนึ่งเพื่อนเล่นเทนนิสอยู่แล้วเอ่อ you good
Yeah, I gotta watch Abby.
okay we'll take turn เดี๋ยวเดี๋ยวผัดกันกินค่ะพี่
เออผ่านกินอ่ะกินเธอถือกล้องเนี้ยนะไป
อ่า ใช่นกถือไปแล้วคนตรงข้ามที่เล่นกับทีมนกอ่ะเขาบอกว่า can you not film
อืม
เพราะว่ามัน disturbing เขาไง
อืม
เพราะกล้องมันมันมี rabbit อยู่ด้วย
อืมแล้วก็
Sleepy?
รู้เปล่าเวลาพี่ไปถ่ายซูเปอร์
You want milk?
พี่ก็เอามือถือมาถ่ายแต่ว่าถ่ายแบบว่าถ่ายแต่ของนะไม่ได้ถ่ายถ้าคนไม่มีอ่ะค่อยถ่ายรอบๆคนไม่มีอ่ะค่อยถ่ายบริเวณอืมฉุนพริกอ่ะโทษที
พี่ทำกับข้าวทุกวันไหม
sorry ทุกวัน <laughs> ไม่ค่อยออกไปกินข้าวข้างนอก
เก่ง
Come here.
กินแต่ในบ้าน
Come here, bud.
ซาคราเมนโตมีร้านอาหารไทยเยอะนะแต่ว่ามันจะไม่มีรสชาติแบบอย่างเงี้ย
เนาะ
ไม่ค่อยมีรสชาติแบบไทยๆ
ใช่
เพราะเขาจะใช้แบบแม่พลอยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่มันเป็นไอ้
ใช่ใช่
curry paste มันก็จะไม่ค่อย
พี่ปั่นพริกแกงเองพริกแกงปั่นเอง
โร้านอาหารไทยเขาทำสไตล์อเมริกันป่ะ
อือหือ
American taste.
อืมใช่เขา
เนี่ยแบบเดี๋ยวแบบเหมือนกินที่เมืองไทย
Yeah.
เขาต้องทำให้ฝรั่งกินได้ไงแล้วฝรั่งเขาจะไม่ชอบเครื่องเทศสูงเนาะ
อืม
เครื่องเทศ
แต่
กินขึ้นจมูกเขาก็ไม่เอา
ถามลุกดีกว่าแต่ look for American the taste do you like American taste or authentic Thai taste? เพราะนกคุยกับเพื่อนฝรั่งเยอะนะเขาบอกเขาเพราะว่าเขาจะชอบแบบคนที่ไปเมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
อืม
หากินไม่เจอไม่ได้
ค่ะอืม
It depends on the dish.
Like the curry, this curry
Yeah?
is because she made the um the paste herself, you know, from scratch. So it's it's very good. It's very authentic.
Yeah.
แซ่บ
Krapao.
กระ เพราไก่
I like um I like it in Thailand better.
กะเพรา อ๋อผัดกะเพรา
Krapao gai kai dao.
อืม
Oh, that's my favorite.
Yeah.
ทีนี้มันจะออกหวานๆเนาะอะไรเขาก็
กะเพราก่อน
ทำหวานๆหมด
You can't it's hard to find a good place in Sacramento for it. Nobody makes it right. They don't grind up the meat, the chicken.
Oh, you like the uh
I like it ground, yeah.
ground? Oh, okay.
ลูกเขา
Oh. Oh, no. Oh.
แกล้งลูกแล้ว
โอลิเวียนิ่งเลยเพราะเพราะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะมี
แกล้งลูก <laughs> พ่อแกล้งลูก
แซบบอโอลิเวียแซบบอจะลิ้นไหมล่ะกินไหมเอาเข้าปากเลย
หืมอะไรที่รัก
คนโตเงียบเลยไม่พูดเลย
คนโตเขา busy กับการเรื่องกินอยู่
แล้วก็มีทีวีค่ะมีการ์ตูน
ทีวีแล้วก็กินมันมีการ์ตูน
มีความสุข
อันนั้นกำลังดื้อ
คนเล็กก็ไปเดินดึงไอ้ไอ้ night light ออกเมื่อกี้ขึ้น
อ๋อ
ไปไปหมดค่ะ
อืม
พี่จำได้ไหมน้องกาเวนตอนรุ่นนะ
อืม
พี่พี่ไม่มีอ่ะไม่มีน้องอีก
ลูก อืมไม่ไหวแก่แล้วทำกันไม่ไหวแล้ว
ไม่แก่สี่สิบไม่แก่ที่นี่ไม่แก่นะ
ไม่ไหว
เขาว่าสี่สิบ no twenty
อืมเธอไม่ชิมสปาเกตตี้ยังไงไม่งั้นเขาจะกินไหม
ชอบขนมจีน
เดี๋ยวห่อไปด้วย
อาหารฝรั่งมันจะแบบยังไงอะเนาะมันกินบ่อยไม่ได้
ไม่หนูชอบ ชอบกิน ตอนนี้ไม่ไหวแล้วอิ่มกินได้น้อย ไม่กินตีนไก่เหรอ
กินค่ะนกนกคิดอยู่ว่า จะกินแบบแซ่บๆก็เกรงใจพี่เราพี่จะเรียบร้อยอะ
กินได้แทะได้
นกแบบอย่างเงี้ย
เปื่อยหมดแล้ว
อืม
ก็คายออกมา กระดาษนี่ ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว อิ่มมากเลย เดี๋ยวเราจะไปต่อ